ไปแล้วครับผมพร้อมแล้วครับ ไม่แน่นะฮะไม่รู้เหมือนกัน ไปก่อนเลยพี่ สวัสดีครับผม วันนี้จะมายิงหัวคนกันนะฮะ ไม่มีอะไรมาก ฟอกมาแล้วพี่ เออขอแนะนำตัวเองก่อนนะฮะผม WoLF NoT นะฮะผมรู้แค่จากแค่นี้ก็พอแล้วครับผม <laughs> วันนี้จะมาร่วมกันยิงหัว กับเจสันบรอนส์กับฟ็อกนะฮะเราจะมาดูฝีมือของแต่ละคนกันนะครับวันนี้ ยศก็กากาครับผมแรงก็กากา เอาละครับแมตช์แรกของวันนี้ มิรานนะฮะผม นะครับ <laughs> เอาละฮะประเดิมครับผม เฮ้ย